ครับลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฏฐธิดา สุชาติพงศ์ค่ะ เป็นนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการสนับสนุนของกองทุนสนับสนุนอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ล่าสุดค่ะกองทุนให้รถเข็นคันใหม่มาค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไปรับมาค่ะ รู้สึกขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าหนูรถเข็นมันก็ไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยส่งไปทางกองทุนให้เขาช่วยเหลือเรื่องรถเข็นเขาก็ตอบแทน ใช่
นานไหมครับกว่าจะได้ตอบรับอะไรยังไงทำเรื่องไปนาน
ไม่นานค่ะประมาณเหมือนส่งไปวันนี้ใช่ไหมคะก็ประมาณ3-4วันเขาก็จะตอบรับมาถามเรื่องรถเข็นว่า เราต้องการรุ่นไหนแบบไหนให้เราส่งไปให้เขาได้เลยค่ะเขาก็จะ feedback กลับมาว่า แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอบเขาไปค่ะใช่
อืมครับสำหรับการสนับสนุนของกองทุนครั้งนี้ครับ หนูมีมุมมองว่ายังไงบ้าง ดีไม่ดีช่วยหนูได้ประมาณแค่ไหนเยอะแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
สำหรับกองทุนตั้งแต่หนูเล่นกีฬามาเขาช่วยเหลือมาตลอดค่ะเหมือนหนูมีปัญหาอะไรทางแม่ก็จะติดต่อไปค่ะเขาก็จะสนับสนุนทุกอย่างเหมือนถ้าเราขาดเหลืออะไรเขาก็จะสนับสนุนตลอดค่ะใช่ ดีทุกดีค่ะสำหรับหนูเขาดีมาก
อืม
ใช่
กี่ปีแล้วครับเล่าให้ฟังหน่อยที่สนับสนุนมา
ตั้งแต่หนูเริ่มเจ็บค่ะหนูเริ่มเจ็บตั้งแต่ปี2019ตั้งแต่หนูไม่ได้เล่นกีฬาเลยด้วยซ้ำค่ะใช่ ตั้งแต่ปี2019จนตอนนี้2024ก็5ปีได้แล้วค่ะใช่
ไม่เคยขาดตกบกพร่องไม่เคย
ใช่ค่ะถ้ามีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือก็ส่งไปค่ะ ก็
อืม
แม่ก็จะทักไปบอกพี่เขาพี่เขาก็จะติดต่อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วในตัวมุมมองหนูเองระยะ5 ปีนะครับถ้าอยากจะขอเพิ่มเติมหรือจะต้องการอะไร แนะนำ มีอะไรแนะนำไหม
สำหรับหนูหนูว่าที่เขาช่วยเหลือหนูตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้หนูว่ามันดีมากๆแล้วค่ะหนูไม่แนะนำเพราะว่าที่ผ่านมาคือถ้าหนูต้องการที่จะได้อะไรหนูทักไป พี่เขาก็จะ feedback กลับมาให้ตลอดค่ะใช่
ครับสุดท้ายครับพูดอะไรซึ้งๆเกี่ยวกับกองทุนหน่อยครับ
โอ้ <laughs> กองทุนหนูว่าสำหรับนักกีฬาอย่างเรากองทุนเป็นที่พึ่งอย่างหนึ่งค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรหรือเราหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราสามารถทักไปถามเขาได้มันไม่ใช่เกี่ยวแค่ว่าของเขามันไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องกองทุนอย่างเดียวมันมีหลายๆเรื่องเราสามารถปรึกษาเขาได้ รู้สึกขอบคุณตรงนี้มากๆค่ะ ใช่
โอ้โหพูดดีมากเลยครับ
ค่ะ